หมูเลื่อย
มัน
อ้วนนะ
อ๋อหมูอ๋ออ้วนใช่ไหม โอเค
ไอ้ตอนนั้นที่โดนนะ
ที่โดนสี่คนทีอะ
อืมเจ็บปี
ห้ามเข้าตู้ในห้องนะจุ แค่ที่เล่นสี่ที่นะ บ้านใหญ่
เฮ้ยอยู่กลางบ้านมันอยู่กลางบ้าน
ขึ้นมาแล้ว
ไล่พัง ไล่หาคนอยู่อะ
ที่อยู่ในตู้ข้างเครื่อง
เดี๋ยวผมยืนดูให้4 วิ
ไป แถว
อ้าว
โอเคไปแล้วไปแล้ว มันเหมือนมันเช็คห้องแอบอะเหมือนกัน
แทงน้ำ
อ๋อเออไปแล้ว
ไปฝั่งหลังบ้านเล็ก
น่าจะวนเป็นวงกลมอ่ะเดี๋ยวก็มาบ้านใหญ่อีกรอบ
กลับมาแล้ว
ข้างเครื่อง ข้างเครื่อง
เฮ้ยผมหามันไม่เจออ๋ออยู่ทางเครื่องเจอละ
ข้างเครื่อง
เดินไป
ไป
เฮ้ยมา
เปิดตู้ จูกุตันจะเปิดตู้ มีใครตู้ไหน
ผมไม่มีนะพี่ลม
ผมอยู่ข้างบน
ผมก็ได้เอามาพี่
ผมปั่นไฟอยู่วะ
ตู้ไหนจู
ข้างบ้านฝั่งข้างบน
น่าจะมีแค่จูคนเดียว
ตัด ไหว บอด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 
ต้องฝึกหาโทเทมด้วยนะ ให้แบบร่างกายมันปรับ
อุ้ยเชี่ย
แต่ประเด็นตันตู้มันเสี่ยงตรงเนี้ยแหละ ตันแล้วไม่ชอบโดนเองไง ไม่รู้จูจะเหมาะด้วยหรือเปล่า <laughs> ไม่งอันตรายเหรอ
อันแล้วมันแขนนะจู
ถ้ากลัวโดนเองมันมี perk ของเนี่ยอะไรวะ อะไรไอตัวไม้อะ ที่ว่าโดนออกตู้แล้วนะ ที่มีรอยเท้าปะถ้าจำไม่ผิดนะ
แถว
น่าจะตามรอย ประมาณนั้น
บ้านใหญ่
มัน
กับเสาปะ
เลี้ยวเข้าฝั่งบ้านฟ้าพี่ เดี๋ยวผมวนกลับ
มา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 
กลับแล้ว
ตรงกลาง
กลางไหนวะ
อยู่หน้าบ้านใหญ่พี่ กำลังไปตรงเครื่องเสร็จอะ
มันอยู่ใกล้จูปะ
ใกล้ใกล้ใกล้พี่ โอเคมีคนใกล้กว่า
อยู่ในบ้าน
ไปเสาไป
ตามรอยจูไปนะ
อยู่หลังบ้านโจ ขึ้นมาละตามหลังอะ เฮ้ยทันมั้ยน่ะเอ้ยเอามันกระโดดลงมาครับพี่
ชั้นล่างหน้าบ้านเข้าแล้ว
โอเคพี่เดี๋ยวผมวนไปไม่นานไม่นาน แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ดักหน้า
เข้าบ้านเล็ก
กำลังไปพี่
เราลองแบบเก็บเครื่องไอ้นี่ไปไหมเครื่องชั้นบนอ่ะ
อ้าว
ให้มันวิ่งมาบ่อยๆอะนะ เออได้นะ
<laughs>
แบบเราก็ปั่นไว้แค่แบบวางระเบิดแฟลชแค่นั้นนะ
มันอยู่ หลังห้องแถว
พี่ลมอยู่ไหนพี่
ที่อยู่
อ่านเจอผม เจอผมพี่ลม
ดัก ดักวิ่ง
มันดักไม่ดัก
ทางเรื่อย บอดบอด
เออปึ้ง
จูน่าเอากระเป๋าพยาบาลมาไม่อยู่เองได้
ไปไหนเราไม่รู้อ่ะ หน้าบ้าน บ้านเล็ก
ห้องแถวพี่ มีในตัวพี่
ยัง
ไม่มี
คือมันตาม ไม่รู้มันจะตามหรือเปล่ามันไม่ค่อยตามเลยมันหัวเครื่องด้วยดิ
ใครมีตันตู้วะ มาบ้านใหญ่
พี่มีพี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ข้างเครื่อง ตู้ข้างเครื่อง
มันไปข้างเครื่องน่ะ
อยู่
ข้างบนเหรอ
โดนโดนโดน
ข้างเครื่องได้อีกรอบนะ
เฮ้ย เหี้ย บอดบอดบอด
วิ่งตามปอนไปอ่ะ
จูมีปะ
ไปแล้ว
เอาชิบหาย
ไปเมื่อกี้
ที่ไหนอ่ะไอ้เจ้ยขายแล้วกู
ดูได้นะ
โดดช้ากูโดนอ่ะ โดนเหมือนปอนเลย อี จุบเด็ก บ้านเล็ก
มันทืบเครื่องนี้ผมอีกอะผมพยายามปั่นหลายรอบแล้ว ที่มันยาวอ่อน
มันเลื่อยประตูพี่
มีตะเกียงนี่หว่า
ใช่ แล้วผมสังเกตเลยนะเล่นกีตาร์ขายมันไม่มีถล่มตลอด
นี่ปะ เหลือแทงหลังปะ ไม่ใส่
อ๋อเออว่ะใช่พี่
เฮ้ยระเบิดเลย
ที่ล้มว่ะ
วิ่งมาดู
อ๋อ
ไปพี่ลม
บอดอีก
บูนพี่ลม
ชิบหาย
ก็อยู่ตู้ข้างเครื่อง
แล้วมันตามมันตามมันตามไปมันตามไป
ผมตามต่อพี่ลม
ตรงเครื่องเสร็จปะแก
ตามต่อ
ไม่ใช่ก้าวเงานะอันนั้นบูนผมมันนี่ดูเฉย
ตามผมอยู่พี่
แมปเดี๋ยว
มันอยู่ในแมสเนี่ย
มีปะ
อ๋อเห็นละเห็นละ
มีปะ
ไม่มีไม่มี
โอเคโอเค
เอ้ย อ๋อโจอยู่ชั้นบนอ่ะโจเข้าได้นะข้างเครื่อง
ดูทางเครื่อง
เข้าละเข้าละ
กูดาวเสร็จหรือยังเหอะกู
ครับ
ไม่ใช่ยังไม่เสร็จแล้วพุ่งออกมา
ให้หลอกให้หลอกหลอกให้ตายใจ
คือ
โอ้ยเอางี้โดนแฟด
คือเครื่อง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โดน
แม่ง
เฮ้ย
โดนโดน
เดินแบบ
มันมีโทเทมไฟมันมีโทเทมไฟ
เฮ้ยมันโดดตามมาใครอยู่ไหนวะ
อะไรจูต่อ
มีโทเทมไฟกระต่าย
นี่แหละกวนตีนเหรอโดน มีไม้จูข้างหน้า
ตาย
โอ้ยเฮียโคตรไกล เฮ้ยมันตามผมว่ะ
พี่ลมมีตันตู้อ่ะ
ไม่มีไม่
แล้วใครมีอ่ะ
แปดคอพี่อยู่ไกล
โอ้ยโดน
โอ้โหส่องติดคาน ตอนวิแรกอ่ะ ไอ้เวน
เมื่อวานติดถังเนี่ย
อันนี้คานเล็กกว่าอีกกับคานก็ติดเดียวเองอ่ะ
เข้าบ้านใหญ่ไป
ลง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 
เฮ้ย
มาละ
ลงลง จะไปช่วยอะไร
วิ่ง
เออ
พี่มัน
มาตู้
อ้าวพี่ปอน
มันเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ยโดนมาละ
โอ้โห
โดน
อุตส่าห์ทำรอบนะสงสัยแม่งทำแบบ ไม่เยอะพอ
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่ขอบคุณมาก
ผม
เอาเหรอไม่ใช่สักคนหนึ่งอะไม่รู้อะ
อืม
พี่ลมช่วย
มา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 
มันเหมือนกันเหลือเกิน
เหมือนกันเหลือเกิน
ครับสวย
ไป
ห้องแถวได้นะ
บอลอยู่ไหนวะ
โดนไป โอ้
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอลโล่โทรศัพท์ มือถือ
คนบูนยังไม่ได้บูนเลยพี่คนบูนปั่นต่อ บนชั้นบนตัว มัน
ตามพี่อยู่
ไม่ตามอ่ะไม่ตาม
มันเลื่อยจุกเด็ก ขึ้นมาละ
โอ้ยเหี้ยจังหวะโคตรเหี้ย
ไอ้จูอย่าลืมเอาสีเหลืองมาด้วย ที่ขายผมจะหมดแล้วอะ
โอ้ยมันตามมา
<laughs> ลืมใส่ทาน ไอ้จูล้มเอ้ยโดน
อยู่บ้านใหญ่ขึ้นมาข้างบน
ไม่มีอะดิ
เอาปิดเลยเฮีย
ไม่ล้ม
เฮ้ยอ๋อคือไม่โดน
ไอ้กูโดนว่าจังหวะนั้นนะ
ร่วง
มันหลงนะมันหลงนะ
จู่ๆโคตรนาน
หน้าต่างอย่างเดียวนะเมื่อกี้อะแค่นั้นแหละ
ตามตามตาม ตาม ตามอยู่นะโจ
ไม่ยังตามอยู่
ใช่ใช่ใช่มันตามรอยมันตามรอย
ตามอยู่ตามอยู่ ตรงทางน้ำมีไม้นะเนี่ยเห็นปะ
ตอนยังไม่เจอโทเทมเหรอ
อย่างเลยพี่
ไปดับของผมดิ
พาไปหา
<laughs> พรจุดอ๋อโอเคมันดับแล้วแล้วมันดับจริง
ดับแล้วใช่ปะ
พูดเล่นทั้งหน่อย
ไปแล้วไปแล้วกลาง
นี่ปอนมานี่
เดี๋ยวมันดับจริง กลับมาแล้วอยู่ห้องแถวฝั่งบน
ตอนเนี้ย แถวเนี้ย
เออเนี่ยผมว่าวิ่งวิ่งมาดูอยู่ตอน
อ๋อเจอผมมันเจอผม
ที่ปั่น
ผมลากมาบ้านฟ้า
อ่าจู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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
นี่ปอนนี่ ตั้งเครื่องเนี่ย
ไหนพี่ลม
เฮ้ยมันไป
เขาอยู่ฝั่งแทงน้ำ อุ้ยเหี้ย
มันอยู่ฝั่ง
ไอ้ปอนวะ
โดนเหรอพี่
ดึง
พี่ลมเตรียมส่องหน่อยพี่
อ้าว
เฮ้ยนี่หลังไม้ไปเลย
ไอ้เตย
ไปไป ไปไม้ซ้ายขวา อ้าวมันตามพี่แทนพี่ลม
เปิดตู้ <laughs> มาบ้านใหญ่ ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
ตามผมพี่ ตามผมเดียว
ต้องแถว
เนี่ยวิ่งขึ้นเนี่ยมาเด็กสัตว์ แล้ววิ่งกลับ เฮ้ยจุ๊บเออผีคอน
มา
เฮ้ยโอ้โห
อ๋อไม่มา
ไม่ทันเชี่ยเลย
ไปเต้ใกล้ป่าวะ
ไม่ไม่ไม่ทันพี่
ไม่มีใครใกล้พี่
ไปเฟสแรกเฟสแรก
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเป็นแรกเป็นแรก
ผมยังไม่รู้เลยไฟฉายผมจะพอส่องพอดีหนึ่งคนหรือเปล่า
ไปละ
มันเหลือแบบ
ไปตรงหลังป่า
ปิ่มๆพอดีอ่ะ โอ้ยอีกเฮ้ยกำลังพูด นี่แม่งหันมาเลย
นี่มันสวิตช์วะ แปดสักหน่อย
แทงน้ำแทงน้ำ น่าจะเจอเตะ
พี่รอให้ไม่มันน่าจะยังไม่เห็นจูเอ้ยแต่มันไปเครื่องว่ะ
มาเครื่อง
ช่วยให้
เครื่องเครื่องเครื่อง
ผมมาแล้วพี่
ตาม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 
เอาละงั้นวิ่งต่อ วิ่งเข้าบ้านใหญ่ บ้านใหญ่สยองขวัญ
งานแท้
แน่จริงวิ่งมา
เอ้ยเหมือน
ทืบไม้
แน่จริงมาซ้ำกู
เดี๋ยวเอาจูมั้งไม่รู้
เส้นไฟมันอยู่ไหน
เหลือฝั่งป่าพี่ป่ากลางอ่ะ ป่าเล็กๆอ่ะที่ไม่ใช่ป่าแบบ
หลังบ้านเข้าละเข้าตู้แล้วนะ
ทางบ้าน
หลังบ้านชั้นล่างโจ
ชั้นล่าง
บ้านชั้นล่าง
ใช่ใช่ตู้นี้แหละ
ทางเครื่องนะ จุด
เอาหมดค่ะ
มาจ้ะ
ใช่ไม่ทันแน่เลย
ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อ
เอ้ย
บอลมั่วไปหมดเลย
เอ้า
อีบอกข้างเครื่อง
จริง
เหรอผม
เออ
อีบอลบอกข้างเครื่อง
ได้ยินว่าหลังบ้าน
น้องมันเลยวิ่งขึ้นไป
ใช่
เฮ้ยนี่โดนหลอกนะ
ออกเอาคืน
เอาคืนนี่แขน
ตัวละที
มันไม่ยอมโดดให้เหรอ ไปก่อนปล่อยมือแม่งล็อกปล่อยมือเครื่องล็อกนะ อ่ะปอน
เฮ้ยมานะ ไป
ไปก่อน
อ๋อมันเอาพี่เหรอพี่หลง
อ้าว
เออหลง
อ๋อมันอ้อมพี่มันจะอ้อมกระโดด
ได้แสนหนึ่ง
ไม่โดนเลยดิประเด็น
เยอะไปปะ ถ้ากลับไปที่
อ่า
ขึ้นไปนะปอน
เฮ้ยไม่ทันพี่เฮ้ยว้าว แต่ก็ล้มอยู่ดีนี่ เฮ้ยมันหันหน้าติดแมงไอ้เหี้ยจุ่มเลยกูอ่ะ
เออ ตูบเบย
ดูแลเคลื่อนมั่นใหญ่เราเล่นยังไงเราแบบปัดแค่วางระเบิดอะแค่นั้นพอเว้ย
เกือบหลุด นึกว่าตะขอใกล้เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่พอ
เอาระเบิดมาใส่ กลับไปกระทืบ
กลับที่เครื่องเลยน่าจะเจอบูมแล้ว
เตะไกลปะ
บูมอยู่นะ เฮ้ยพี่
ใช่พี่
วิ่งต่อ ไหม ไม่มาอยู่เลย
skill check ไม่มีเสียงอะไรอ่ะ
ไม่มาว่ะ
โทเทมไฟมันอยู่บ้านใหญ่
อ่ะ
อยู่ที่เดิมเลยปอนบ้านใหญ่อะ
อีกละ
ชั้นบนอะ
โคตรเทมอะไรพี่
ของกระต่าย
เอ้า
คืออะไรอ่ะ
ถุงบูนทับเลยพี่
แบบกัน แกะไปแล้ว
เดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันหันควับเลย
บ้านใหญ่ ขึ้นบ้านใหญ่
ไปปั่นเครื่องป่าให้
เออ เออ
ไม่น่านานเดี๋ยว
อยู่หน้าบ้าน
ใช่
มานะเครื่องป่า
ผมปั่นหน้าบ้าน ระเบิดคู่เลย
มันเล็กนิดเดียวอ่ะ
เออ ผมทันตั้งตัวพี่เมื่อกี้
เนียนเข้าตู้แล้วกัน กินน้ำ
ผมดูให้พี่หลง
มันอยู่เครื่องป่าอยู่
ปั่นแม่งคนละเครื่องเลยอ่ะไอ้สัตว์ไล่กระทืบไปดิ
ใช้งานได้คุ้ม
อยู่ป่าอยู่ป่าอยู่
แต่เครื่องป่าได้เยอะมาก
ใช่
ปั่นระเบิดไม่พักเลยไป
ไปฝั่ง ตรงกลางแบบแล้ว กลับมาปั่นต่อ
มาพี่หลง เข้าขึ้นชั้นสองแล้วพี่
มีเดจาวูมีทั้งตะเกียงอ่ะ
ตาม
ที่ปั่นไวจัง
จะเปิดตู้วะ
ไม่ตามตูดนี่เลย เครื่องก็ไม่ทืบด้วยพี่ นี่ไงแล้วผมระเบิดรัว
ทันวะ
ใกล้เสร็จแล้วพี่ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ยมึงปีนโต๊ะไอ้เวน
แม่งตามใกล้จัด
โอ้โหล้มตรงประตูด้วยเปิดไงอะ99นั่นแหละ
แผนบอกไอ้เนี่ยแผนไปช่วย
แผน ไปทางแทงน้ำอ่ะทันเป้าอ่ะ
ผมพี่ไปเปิดประตูก่อน ดู
กลับมาเฝ้า
กลับมาก่อน
ตัวช่วยลงมาแล้วเคว้งอะดิ ประตูไม่เปิด
เคว้งเลยทีเนี้ย ไม่มันกดงับ
แล้วบูทใหม่โอ้
บนแทงน้ำอ่ะพี่ ผมย้าย
มาละมาแล้วมาละ
บนที่มีกุญแจ
ไปประตูมองประตู
มันน่าจะเลื่อยแน่ๆแล้วเนี่ย
ช่วยได้พี่มีไฟฉายเลยปุ๊บแล้วเมื่อกี้หาจังหวะเนียนๆอ้าว
มันเดินไปไหน
เกมไปเนี่ย
คนอยู่รอบเสาเนี่ย
เออ
เออ
รอไม่เจอ รอเจอละ
ลองดิ้นหนึ่งที ไปเล่นปอนเปิด ปอนวิ่งมาไหมอ่ะเอ้ายังไม่เปิดเหรอ
ประตูหลังพี่ประตูหลัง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 
โอ้โหเลือดแม่งลงพอดี
<laughs>
คาโลก ตัวหันหลัง
ลบต่อสมังกูเนี่ยกูนึกว่าเปิดแล้วประตูเนี่ย
อุ้ย
ไม่เอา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  วันนั้นมันเปิดไม่ได้อะพี่ มันวิ่งมาดูทุกรอบทุกรอบทุกรอบเลย
วิ่งวิ่งไปนึกว่า
พี่ลองเปิดพี่ลองเปิด
เออเปิดเปิด
ให้มันหันมาจังหวะหันมาปุ๊บพี่ลมเข้า
แน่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  นี่
ถ้าโดนล้มเดี๋ยวผมรอส่องใกล้ๆ ไม่มีใครเปิดเลยนะ
มันเปิดอยู่ปะ
เอา ผมนึกว่าพี่เปิดทีแรกอะ เอาผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว
เดี๋ยวพี่ค่อยๆไหลมาเหมือนผมก็ได้ดูกล้องเออ
เออว่าเนี่ย
รอรอ
อ่ะ99แล้วตอนเนี้ย เก้าจริงพี่ลง อยู่ไหนพี่
หลังเต้เนี่ย
พี่ลงข้อมูลมาพี่
เฮ้ย
เอา
ดิ้นหลุด
เฮ้ยเหี้ย
หาละหาละ
จะเป็นกูไม้ไม่มี
โอ้ย
หลุด
ไม่สวยไปไปไป
ไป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  เลยไปเลยไปเลยเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู มันดักมันดักมันดัก
ไปประตูไปประตูไปประตูนู้นเลย
มันดักไปประตู เอ้ย
มันหลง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 
วิ่งเข้าปูนเอาไอ้นี่เข้าเงา เต้อะ
รอดรอดรอดมาประตูแล้ว นี่ไงแผนที่ผมบอกรอส่องไฟฉาย แล้วพี่ใช่ปะเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยแล้วผมโดนชมโคตรบ่อยอะสมัยเมื่อก่อนที่ผมเล่นโซโล่อะ จังหวะแบบโคตรฮีโร่
เนี่ยเหลือฮิว perfect อีกครั้งหนึ่งวะ
บังเอิญเต้หลุดไง พี่อ่ะ
โอเค
6% 4% โดด
เป็น หล่อนไหมดิ
ตีลังกามาเลยอะ
แบบวืดออกมาเลยอะ
ไอ้นี่ก็โดนหักฮิว
ระบายคืออะไรวะ
ตกเป็นแสน
อ๋อ
เจ็ดอะ
140,000พี่
อุ้ยแต้มผม40,000เลยเหรอ อุ้ย
เกือบเท่าตัวเกือบเท่าตัวคิด40,000นี่สุดเลยอะตันสุดปะ
สุดตันที่สุดใน game ที่แบบ game สามารถทำได้เลยอะ
แดงทุกอันเลยเหรอ
หมดแล้วพี่
แถบเลย ผม screenshot เลย